สวัสดีค่ะ ผู้ชี้ทางแห่งความสงบของจิตใจและวิญญาณนะคะ ทุกท่านเป็นยังไงบ้างคะการปฏิบัติธรรมของท่าน รู้สึกสงบเย็นไหมคะ ถ้ารู้สึกว่าสงบแล้วเย็นนั่นคือใช่เลยนะคะ ท่านมาถูกทางแล้วค่ะนะคะ วันนี้มาพูดในเรื่องของการประสบการณ์ปฏิบัติธรรมของผู้ชี้ทางนะคะ ผู้ชี้ทางมีเพื่อนที่มีภรรยาเขามีตาทิพย์นะคะ เขาโทรมาบอกผู้ชี้ทางบอกว่าผู้ชี้ทางจะหกล้ม ขาหักนะคะ เพราะเป็นกรรมจากอดีตชาติก็เลย ถามวิธีแก้เขา เขาก็บอกให้ไปปล่อยกบค่ะนะคะ ผู้ชี้ทางก็ ไปจัดการซื้อกบแล้วก็ไปปล่อย เพราะว่าอดีตชาติเนี่ยพอเราขายคนขายกบนี่เขาเวลาจับกบมาได้จะขายเขาจะหักขากบไม่ให้กบกระโดดหนีนะคะ อันนี้คือเรื่องจากอดีตชาติ ผู้ชี้ทางก็นึกได้ถึงที่วัดปู่โอภาสีเพราะเคยไปไหว้ที่วัดหลวงปู่โอภาสีที่บางมดนะคะ เลยจากวัดปู่โอภาสีไปจะมีทานน้ำแล้วก็มีติดป้ายว่าเขตอภัยทานนะคะ ผู้ชี้ทางก็เลยไปปล่อยกบที่นั่น9ตัว 6ตัวมันว่ายน้ำหนีไปนะคะ แต่มี3ตัวค่ะที่มันไม่ไปมันมองหน้าผู้ชี้ทางอยู่ตั้งนาน นะคะ แล้วก็ค่อยๆว่ายน้ำไป เราก็ไม่ได้คิดอะไรนะคะ ก็กลับมาปกติไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะคะ ทีนี้ ผู้ชี้ทางทำงานอยู่ในเมืองที่ทำงานมันเป็นบ้านมีบริเวณกว้างนะคะ วันหนึ่งก็เห็นคนเดินออกไปใส่ชุด แบบโบราณ คือนุ่งโจงมีผ้าพาดไหล่ แล้วก็มีกระเป๋าถือเป็นหวายแบบโบราณนะคะ ที่สองข้างมาปิดกันข้างบน แล้วก็มีหูเสียบนะคะ เห็นเดินออกไปเป็นหมู่ทั้งผู้หญิงผู้ชายเยอะมากเลย ก็นึกในใจว่า นี่ญาติของแม่บ้านหรือเปล่า เพราะทุกครั้งที่ แม่บ้านเขาจะมีญาติมาเยี่ยมจากต่างจังหวัดเขาจะต้องแนะนำให้เรารู้จักนะคะ แต่นี่ทำไมเขาไม่แนะนำ แล้วเขาก็เดินออกไปหันมายิ้มให้เราด้วยนะคะ ก็ไม่ได้คิดอะไรมาก พอกลับมาบ้านวันรุ่งขึ้นเป็นพอดีเป็นวันหยุดนะคะ ก็นั่ง ปฏิบัติภาวนา ก็เลยรู้ว่าอ๋อเขาเป็นจิตญาณที่ติดอยู่ที่นั่นมานาน แล้วพอผู้ชี้ทางเนี่ยครูอาจารย์ก็สอนให้กรวดน้ำอนุโมทนาให้ทุกที่ที่เราไปที่เราอยู่นะคะ ก็ต้องขอบคุณครูอาจารย์ที่ยัง เมตตากรุณากับผู้ชี้ทาง นะคะ เขาก็มาอยู่ในซอยที่บ้านค่ะ จะมาบ้านของผู้ชี้ทาง แล้วก็มีเพื่อนมาอีกขบวนใหญ่เลยนะคะ ก็ในจิตก็บอกว่าเขามาฟังธรรมมาปฏิบัติธรรมมาร่วมอนุโมทนาบุญกับผู้ชี้ทางนะคะ อันนี้ก็คือประสบการณ์จากการที่ปฏิบัติธรรมมานะคะ ทีนี้ก็มีครั้งหนึ่งผู้ชี้ทางก็ ไปต่างจังหวัดกับเพื่อนที่เมืองกาญบ่อพลอยนะคะ ก็พอดีไปเจอนกตัวหนึ่ง เขาเรียกว่านกบ้างรอกใหญ่นะคะ ก็ มันบาดเจ็บมันพยายามจะบินแต่มันบินไม่ได้ ก็เลยเอามันมา แล้วผู้ชี้ทางก็เจอหนังสือสวดมนต์นะคะ มนต์พิธี ก็เลยเปิดหน้า พระโมคคัลลาต่อกระดูกนะคะ สวดไป108จบ ทีนี้ ก็เลยเอาเขากลับมาบ้าน เพราะคิดว่าถ้าปล่อยไว้อยู่ที่นู่นมันตายแน่เลย อาจจะโดนเดี๋ยวตัวอะไรมากัดกินนะคะ ก็เลยเอามากรุงเทพมาหาเอาพาไปหาหมอค่ะ หมอก็ตรวจแล้วบอกมันไม่มีอะไรแต่มันบินไม่ได้มันเพลีย มันอาจจะไม่ได้กินอะไรเลย หมอก็เลยให้ออกซิเจนแล้วก็ แนะนำให้ซื้ออาหารที่อาหารของนกโดยเฉพาะมาให้กินนะคะ ผู้ชี้ทางก็เลยเอามาฟูมฟักอยู่ที่บ้านได้3วัน พอวันที่3มันก็ไปนะคะ ตอนเย็นนะคะ ผู้ชี้ทางก็เอามาฝังอยู่ที่ใต้ต้นไม้ใหญ่ที่บ้านนะคะ แล้วพอวันรุ่งขึ้นผู้ชี้ทางปฏิบัติธรรม ก็เห็นว่ามีจิตญาณที่ต้นไม้ใหญ่เนี่ยมันลอยออกไปข้างบนนะคะ ลอยออกไปข้างบนตรงยอดนะคะ แล้วก็ จิตญาณของนกที่เราฝังน่ะ ตรงจุดที่ฝังเนี่ยมันก็ลอยเข้าไปที่ต้นไม้ใหญ่ อันนี้เราก็เข้าใจว่าเป็นการเปลี่ยนภพภูมิของเจ้าที่ที่บ้าน อันนี้มันไม่ใช่เรื่องบังเอิญค่ะ นะคะ คือมันเป็นถึงเวลาของเขาที่เขาจะต้องเปลี่ยนภพภูมินะคะ วันนี้เราก็เข้าใจนะคะ เพราะว่าใครปฏิบัติแล้วแต่แต่ละคนจะสัมผัสอะไรได้ ก็แล้วแต่บุญกุศลของแต่ละคนนะคะ ว่าเราจะเจออะไร ผู้ชี้ทางก็ขอบคุณครูอาจารย์ที่ท่านได้สอนชี้แนะนะคะ สอนในเรื่องกรวดน้ำ ทำให้เราเข้าใจนะคะ เพราะท่านสอนอยู่เรื่อยว่ากรวดน้ำนี่ต้องกรวดได้ตลอด กรวดได้ตลอด 24 ชั่วโมงค่ะ ไม่จำเป็นต้องคอยทำบุญกุศล เมื่อจิตอยากเป็นผู้ให้ก็กรวดน้ำได้เลยนะคะ เพราะว่าเจ้ารู้ไหมล่ะว่า เกิดมากี่ภพกี่ชาติ เกิดมาเป็นอะไรนะคะ แม้ผู้ที่ปฏิบัติธรรมลึกรู้แต่ก็รู้ไม่หมดนะคะ ฉะนั้นท่านก็แนะนำเรื่องการกรวดน้ำ ว่าเป็นสิ่งที่จะส่งให้กับทุกจิตญาณที่เกี่ยวข้องกับเราทุกภพทุกชาติ ซึ่งผู้ชี้ทาง ตั้งแต่ได้รู้จากครูอาจารย์ก็ไม่เคยหยุดการกรวดน้ำเลยนะคะ เนี่ยค่ะ ในการปฏิบัติธรรมเนี่ยมันก็ขึ้นอยู่กับแต่ละท่านนะคะ ว่าท่านมีจิตที่มุ่งมั่นหรือเปล่า มีศรัทธาไหมในการที่จะปฏิบัติธรรมนะคะ ถ้าท่านมีศรัทธามีจิตมุ่งมั่น ท่านก็มีชัยไปกว่าครึ่งแล้วนะคะ คือเรามีจิตที่ฝักใฝ่ในทางธรรมะนะคะ อันนี้ก็อยู่ที่ตัวท่านเองอย่างที่ได้เคยพร่ำพูดอยู่เรื่อยว่าเนี่ย ท่านก็เป็นผู้นำพาชีวิตของท่าน นะคะ อย่างในคลิปก่อนๆได้เคยพูดไว้แล้ว เราตื่นขึ้นมาเช้านี้เราจะตื่นมาด้วย จะดำรงชีวิตด้วยความสุขหรือด้วยความไม่สุขนะคะ ลมพัดมาค่ะ ธรรมชาติเขาชอบฟังธรรมะนะคะ ทีนี้ก็ขึ้นอยู่กับตัวทุกท่านเองนะคะ ขอให้เรามีความจิตใจที่มุ่งมั่นในการที่เราจะ ปฏิบัติธรรมทำความดีนะคะ ยึดถือศีลห้า ขอให้ทำทุกอย่างด้วยใจที่บริสุทธิ์ให้เป็นธรรมชาติ โดยอัตโนมัติค่ะ อย่าไปต้องมีต้องมีแต่ เพราะว่าอันนั้นมันไม่ใช่ ถ้าเราทำด้วยจิตที่เป็นธรรมชาติเนี่ย เราจะรู้สึกสบายอกสบายใจ เหมือนที่ได้เคยพูดกับทุกท่านว่าวันนี้ท่านยิ้มกับโลกหรือยัง ถ้าท่านยิ้มกับโลก โลกก็ยิ้มกับท่านด้วยนะคะ ท่านจะรู้สึกว่าวันนี้สงบร่มเย็น นะคะ มีหลายสิ่งหลายอย่างที่ดีๆ เข้ามาในชีวิต มันจะค่อยๆปรับค่อยๆเปลี่ยน อยู่ที่ตัวท่านเองว่าท่านจะสังเกตไหมนะคะ ความสมดุลในร่างกายจะมีมากขึ้น ชีวิตจะรู้สึกว่าทำไมมันรู้สึกมันสุขสงบ อุปสรรคปัญหาก็น้อยลงนะคะ ทุกสรรพสิ่งรอบตัวเราอะไรที่แก้ไม่ได้ก็เริ่มค่อยๆ เราตั้งสติ ทำจิตใจให้สงบ ค่อยๆพิจารณา แม้ว่าตอนนั้นจะแก้ปัญหาไม่ได้ ก็ให้ถอยหลังมา1ก้าวหรือ2ก้าว พักสักเดี๋ยว แล้วก็ค่อยๆพิจารณาปัญหาที่เข้ามานะคะ ด้วยใจที่สงบ ร่มเย็น ปัญหาต่างๆก็จะคลี่คลายได้ โดยง่ายค่ะ ไม่ได้ยากเลย เพราะทุกปัญหามันมีทางออกของมัน อยู่ที่เราว่าเราจะ มองปัญหายังไงนะคะ เพราะบางทีเราคิดว่าเราจะรีบแก้ปัญหาอันนี้จะได้ไปทำงานอื่น อันนั้นไม่ใช่ บางทีมันแก้ไม่ได้ มันต้องใช้เวลาสักนิดหนึ่ง ให้สูดหายใจลึกๆ สัก3ครั้ง5ครั้ง เปลี่ยนอิริยาบถสักนิดหนึ่ง ท่านก็จะเข้าใจ นะคะ ถ้าท่านเป็นนักเรียน หรือนักศึกษา ท่านก็จะรู้สึกว่าการเรียนหนังสือเนี่ยมันสนุกมันง่ายแล้วก็จำได้ดี นะคะ ส่วนผู้ที่ ทำหน้าที่แม่บ้านหรือว่าผู้ที่เกษียณแล้ว ท่านมีเวลามากมาย ขอให้ท่านอยู่กับลมหายใจตลอดเวลา คือมีสติรู้ตัวอยู่ตลอดเวลา นะคะ ไม่ต้องไปตั้งอกตั้งใจมานั่งดูลมหรอกค่ะ ให้เรารู้ตัวว่าตอนนี้เราทำอะไร ทำด้วยจิตที่ตั้งมั่นแค่นั้นก็พอค่ะ บางคนก็ไป เขาเรียกว่าอะไร ตั้งใจเกินไป มานั่งดูลมหายใจ อันนั้นมันไม่ใช่แล้ว ค่อยๆค่ะ ค่อยๆฝึกหายใจลึกๆช้าๆ ค่อยๆทำไป แล้วท่านก็จะเห็นความเปลี่ยนแปลง ในชีวิตของท่านนะคะ อยู่ที่ท่านว่าท่านจะ สังเกตเห็นไหมในทุกสรรพสิ่งนะคะ นี่ค่ะ ธรรมชาติเขาชอบฟังจะมีลมพัดอ่อยๆ ช้าๆ เห็นไหมคะ ลมเย็นใบไม้เคลื่อนไหว นะคะ ก็ท้ายนี้ขอให้ทุกท่านประสบความเจริญรุ่งเรืองในชีวิตทั้งในทางโลกทางธรรมนะคะ สุขภาพสมบูรณ์แข็งแรงยิ่งขึ้นไปค่ะ สาธุ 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 อนุโมทามิค่ะ